โอ้ยพอห้อง สามเขาและบาดนี้เอา
เอาอีกเปลี่ยน
นี่ก็วิถีบ้านๆเฮาอีกกันแน่นอนเนาะ
นะครับ
นี่ก็วิถีบ้านๆเฮากันแน่เนาะ
วิธีบ้านๆเขาแหละครับ
ว่านแล้วบัดนี้ก็ บ่องได้ห่างเขาก็มาเอานี่ละลกมาสามเนาะ
ลกมาสามลกมาสามแล้วนี่
เนี่ยโอ้
มาสามผมได้ที่เขาลกออก
ครับ จอดเลย
แต่นี้ก็งามตัวซุ่มนี่แล้ว
เออนี่
ว่ากันเล่าอยู่ว่านั่น ก็ต้องมาวานดอกกันหากาไม่ดำรวดว่า
<laughs>
วานเดี๋ยวอีสวางนี่ผมก็เห็นนั่นเขา เดี๋ยวแรกอยู่เว้ยบ่เห็นหยัง
เป็นใส่เบ็ดกบถึงดีเนาะครับเนาะพอนี่แม่ ใส่เบ็ดกบแม่
โอ้ยยามนี่ก็กบยังบ่ได้ใหญ่
ก็จังหวะนั้นใหญ่เหรอจังหวะมา
รอนั่น ช่วงที่อันหนาวๆเนี่ยใส่รถ
ครับ
เนาะ
โอ้มายืนเบิ่งอีพอเราสามเขาครับให้หน้าเรา พุ่นน่ะนี่แหละครับ เบิ่งเอา
ว่าไหนเป็นเอียดตรงที่หน้า
ครับ โอ้ นี่แหละครับเคลื่อนวัด วิถีอีสานวิถีบ้านๆเฮานี่คือว่าคำว่าสามเขาเนาะพอเนาะ
ตามเขานั่นละ
นี่แหละครับ
นี่นะ
ภาษาอีสานเคลื่อนวัดสามเขาคันภาษากลางก็เรียนว่า เคลื่อนว่าหยังภาษากลางครับ เออสอมเขาเอามาสอมมาแซมเนาะหม่องใดมัน
เขาว่า
ครับ คันสิแปลเป็น คนเข้าใจทั่วๆไปก็สามเขาก็คือ เอาเขามาซ่อมซ่อมแซมตรงที่มันเป็นว่างๆเนาะนี่ว่างๆสิ
ตรงใดบ่เกิดก็
ตรงใดบ่เกิดก็มาเสียบเสียบเสียบครับแม่นครับ มันจะได้ใหญ่มาเสมอกันเนาะ
เสมอกัน
นี่ล่ะเพิ่น เจ้าเจ้าเจ้า พุ่นน่ะ
เรื่องอย่าง มันบ่เกิดแน่ก็ เสียบจับจับจับลง
แม่น โอ้ยเนี่ย โอ้เรานี่มืออาชีพเสือบอยู่แสดงว่าเฮ็ดมาคักมาแน่แล้วพุ่นน่ะยังเร็วเลยนี่ชบชบชบเลยพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย อีพ่อเฮาเฮ็ดมาแต่น้อยแล้วครับพ่อ
ครับ พ่อแม่ก็เป็น ชาวนามาแต่นั่นเด้
โอ้
ห้อยพ่อมาห้อยแม่มา
ครับครับครับ
ไปแตะก่อนก็งัวควายเลยเฮ็ดครับ
ก่อนก็กล้วยละไถนา
เนาะ
กำนี่ละกล้วยยังดีได้หากินหญ้าไถไว้เดี๋ยวก่อน
ครับ
มื้ออื่นมาก็ ตัวไปไถก็ไปไถตัวเอามาคาดเอามาคาด
แม่น โอ้พุ่นน่ะ นี่ กกไอ้ นี่ก็ไอ้
ควาย
กกควายครับนี่เนาะ
ควาย
กกควายกันสมัยตะกี้ก็แม่นเอาไปสีแขวเนาะ ผมเห็นแต่อันเฒ่าแม่ไม่ใหญ่เพิ่นว่า เอางาควายน้อยๆไปทุบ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 แล้วสีแขวสีแขวแทนยาสีฟัน
แทนยาสีฟันไปแล้วบ่มีตะกี้
ครับ แทนแปรงสีฟันบ่แม่นยาสีฟันแทนแปรงสีฟัน
ครับมัน
ครับแทนแปรงสีฟัน
กับเกียร์
ถูถูครับครับแม่นเกียร์หู
เกียร์บ่มีครับนี่ละ
ถูถู เนาะ
อันมือหูแล้ว
แม่นอมแล้วถูถูถู
เกียร์เข้าปากเลย
เกียร์จังว่า เออ สุดยอด เอา ให้พ่อมันสามเขาไปเรื่อยครับ เบิ่งเอาตัวผู้ใดบ่เคยเห็นว่าคำว่าสามเขานี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาสามเขาคือซ่อมแซมมันหม่องไหนมันว่างๆครับ เอา คือเก่าครับ